สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DJ Ann Channel ครับช่องหลากหลายเรื่องราววาไรตี้มีทั้งพระเกจิอาจารย์ชื่อดังโจรเสือร้ายตำนานต่างๆและอื่นๆอีกมากมายนะครับนอกจากนี้คุณยังสามารถกดปุ่มติดตามและรูปกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของทางช่องเราถ้ามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆคุณจะได้รับชมก่อนใครอย่าลืมกดเยอะๆนะครับ วันนี้ DJ Ann Channel ขอนำเสนอเรื่อง เปิดตำนานขุมทรัพย์รถไฟทองคำของนาซีเยอรมันที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยในอุโมงค์ใต้ดินของโปแลนด์ มีจริงหรือไม่ยังไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆชาวเมืองวอร์คราว ได้รับผลประโยชน์จากตำนานนี้ไปเต็มๆได้ยังไงแล้วมีอะไรบอกถึงการมีอยู่จริงของขุมทรัพย์ดังกล่าวไหมมาดูกัน รถไฟขนทองคำของนาซีหนึ่งในขุมทรัพย์ที่พูดถึงมากที่สุดหลังสงครามโลกครั้งที่สองว่ากันว่าช่วงสุดท้ายของการพ่ายแพ้สงครามแก่กองทัพโซเวียตกองทัพนาซีเยอรมันพยายามขนทองคำและสิ่งมีค่าต่างๆผ่านเทือกเขาแห่งหนึ่งในประเทศโปแลนด์ด้วยขบวนรถไฟหลายขบวนแต่รถไฟดังกล่าวได้หายไปไม่มีใครพบร่องรอยใดๆเลย ทำให้ผู้คนจำนวนมากเชื่อว่า อาจยังคงอยู่ที่ไหนสักแห่งในโปแลนด์ ตำนานขุมทรัพย์แห่งนาซีอาจมีมูลค่าถึง 2,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 7,000 ล้านบาทดึงดูดนักล่าสมบัติจากทั่วโลกเดินทางมาเพื่อค้นหาอย่างเมืองวอร์คราวแห่งเทือกเขาแห่งนี้ ซึ่งเป็นบริเวณเครือข่ายรถไฟใต้ดินของนาซีเยอรมันที่สร้างขึ้นในโปแลนด์ปี 2015 นักสำรวจชาวโปแลนด์ได้ออกมาอ้างว่า พบรถไฟขบวนปริศนาที่ปรากฏอยู่ใต้ดินจากภาพเรดาร์ลึกลงไปใต้ดินถึง 9 เมตร แต่เมื่อมีการขุดไปกลับพบว่าเป็นก้อนหินขนาดใหญ่เท่านั้นจนปัจจุบันก็ยังไม่มีร่องรอยหรือหลักฐานใดๆที่บอกถึงการมีอยู่ของรถไฟขบวนดังกล่าวเลย บางคนกลับบอกว่ามันอาจไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่ต้นแล้วแต่อย่างไรก็ตามขุมทรัพย์แห่งนาซีได้กระตุ้นการท่องเที่ยวของเมืองเล็กๆนี้มาโดยตลอดตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองจากเหล่าบรรดานักล่าสมบัติทั่วโลกก็มารวมตัวกันทำให้มีเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวตลอดปีที่ผ่านมา รวมกว่า 150 ล้านปอนด์หรือราว 6,500 ล้านบาท เรียกได้ว่ารถไฟแห่งทองคำของชาวเมืองนี้ก็คือนักล่าสมบัติจากทั่วโลกนี่เอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ คุณสามารถกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ